โอ้ยจำเป็นละแม่ใหญ่ เราส่วนกลับบ้านพ่อเมืองแม่ไปคลอดลูกซะก่อน คลอดลูกแล้วค่อยกลับมาบ้านเฮาก็ได้อีพ่ออีแม่คือสิใจดีแล้วล่ะติปานนี้พะนะแม่ใหญ่ ข่อยก็เลยใจอ่อนอ่อนใจพร้อมแม่ใหญ่เอ้ยก็พาเมียเดินทางกลับพอมาฮอดตอนนี้ฝนก็ตกแม่ใหญ่ก็เลยสิไปหาตัดฟดไม้มาเฮ็ดเทือบให้เมีย อยู่เมียเศร้าลูกเมียเศร้าซะก่อนแม่ใหญ่ จักสิเป็นจังใดต่อไปเด้อแม่ใหญ่เด้อบัดเนี่ย เนี่ย นะ นอยมน้อง เกิดกับตายนายกับข้าทั้งสามีภรรยาคู่กันมาแต่โลกก่อนกะยมเอ๋ยเกิดทั่วใดตายทั่วนาลาอย่าฝันพ่อสิบ่ตาย นะไผบ่มีเคราะห์ลายชีวาวาดเป็นผีก็ว่าดีถมเท ลื่นคนเจ้าชาวบ้านนะอยู่บ่นั้นคันถึงเท่ากะโดนเผาคือเก่าดีบ่เด่นก็อยู่เพียงแก่เท่าเกินนั้นก็บ่มี นะมาบัดนี้สิเก่าเรื่องในจุนแม่ใหญ่เอ๋ยติดตามเมียมาท่านระวังทางกลางดาว เสียว่าเข้ากำต้องหรือเข้าเว้นกระเดายากเกิดฝนตกมืดฟ้าลมสะบันปันทวี นะเสียพันยาปัตตาน้องเจ็บอุทอนนั่นปวนปันจักเสียทำจังใดกันนะ เสือว่าดงนอป่าไม้ขันเมืองบ้านกะบองมี นะนั่งจึงบอกให้พี่สามีพี่ไปตัดฟูดเอามามุงดอกสำพังระวังฝนดอกลิ้นย่อย ให้นางของค่อยท่าจึงหาตวงมาร่วมลวกเพื่อเป็นมุงเทิบงำให้นางสนบัดเกิดฝน นะมองไปเห็นดอกโฟดต้น โอ้ยเห็นฟดต้นลำใบเขียวๆบ่ทันแก่ปานใดเนาะ จักหน่อยจังสิแก่บ่แม่ <laughs> เอา ดีแล้วล่ะได้ใบไม้ไปเฮ็ดเทิบก็ดีแล้วล่ะแม่ใหญ่ โอ้ยไม้ก่อหนึ่งเกิดถึงพ้นดูว่าใบเขียวสดชะอมงามเหลือ ลำเนอ ว่ามือกำดำผ้า กกขายืนทั้งดิน มืน ปากโอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยยากปานใดกะทนฝืนพออยากได้ดอกโคตรใหม่ไปมุ่งให้ลูกและเมีย เอ้ย มือขวาเนี่ยมีดโตมือซ้ายเดไปจับกะเลย โดนขันงูกัดตอดมือแต่ตอนนั้นโอ้ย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 แม่ใหญ่งูกัดข่อยแม่ใหญ่เอ้ยเฮ็ดไดบัดเนี่ยมันงูหยังเนาะบัดนี้เนาะโอ้ยกูเก็บแต่เนาะแม่ใหญ่ โอ้ยมือขวาเงียมีดโตมือซ้ายเดไปจับก็เลยถือกงูงับ โอ้ยงูกัดกอดตอดมือแต่ตอนนั้นนะ ฟันต่อไปบ่มีได้ โอ้ยถ้าไหลลงพ้นขวากฝนกระตกเฮเฮสายฟ้าส่องประกาย มือขวากำแขนซ้ายมาสิยางขึ้นกาบเอิ้นปัตตาให้มา รับระหว่างทางกะไก่ นะเอิ้นนะเมิดแยงแข่งเสียงฟ้า จนปัญญา ได้ นังเจ้า โอ้ย โอ้ยพอเก็บเถอะมาไง ปัตตาลา ตาเอ้ยตา ซอยอายนั่นล่ะอยู่ใส่เนาะโอ้ย ตายซะเนาะข่อยแม่ใหญ่บัดนี้คือเป็นมึนๆเสียๆจังซี่เนาะมดแดงกระเจาะบัดเนี้ย โอ้ยเสียน้ำขาน้ำเขา เดินบ่ไหว เลี้ยวตัวคอยใจละหอยยานแต่ตาย เอ้ยธรรมดางูเห่ามันก็มีพิษไล่แก่บ่ทวงดอกทันการกัดตอดไผ ก็ไว้ปาน เฮ็ดจังใดสิทนได้ ไก่กับเมียเพียงสองเส้น บ่เห็นกันก็มืดหมอกละลอกฝนกะพวงนานาลมตองกะพองกัน อดสากันใจไว้เอิ้นใส่อุ่นเจ้าทุนหัว ปัตตา ปัตตา ปัตเตอร์สิบ่ไปซะบ่ค่อยใหญ่ อันจังใด เสียทนได้ ไก่กับเมียเพียงสองเส้นบ่เห็นกันเพราะเมือดหมอกละลอกฝนกะพวงนั้นล้มต้องกะพองกัน เอ้ยอดสากันใจไว้เอิ้นใส่อุ่นเจ้าทุนหัว มาเอาผัวของนางเนี่ยเป็นหยังปัตตาน้องนางก็คงสิเจ็บท้องแม่นได้ยินผัวอื่นเอิ้นได้ก็เอิ้นเป่า โอ้ยบ่มีความสิปากบ่พนังเจ้ากะปวดคัน นะปานชะนีน้องนั้นคงปวนปันอุทรหนัก หรือว่าเป็นดอกลมสักเท่าตายบ่ทันหูนะ เพศของงู ทวี น้ำตาลายเลียนเนื้อ สะเม็น โอ้ โอ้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 ยตายบ่มีดอกคนเห็นขาดญาติมิตรพวกพ้องอยู่ของน้ำเกือกขี้โคน นะรู้ตนเนี้ยลูกน้อยกำลังเอวบ่จากหยังผู้ที่ยังในคันเกิดขึ้นมาบ่มีบ่เห็นน้ำเนอ โอ้ยบิดาตายก็สิเป็นนอกำพาถ้ามารดาตาย เพียงสิให้กว่าเก่า โอ้ยน้ำตาไหลบ่เหือดบ่ปานฝนย้อยดอกหยาดลง นะโอ้ยทนเอาเด้อดอกนางลาปัตตานางพี่ลา ก่อน โอ้ โอ้ โอ้ยชาติหน้านั้นถ้ามีจริงแน่นอนเฮาจึงโง่จังคงมาบนเกี่ยวเข้าใส่กัน อาจสาจันดอกเหลือลำนาแต่ผัดเอานังมาบ่ได้คำหมอกกำคือหมู่แม่ใหญ่บ้านมุนนากล้วยนี่เอ้ย เอ้ย เอ้ยบ่ได้คำหมอกกำยาย มีกรรมหลายเนาะเมียก็รักหนี ค้ำกรรมนี่ล่ะบ่ต้องค้ำมันละหมอกกรรมไม่ใหญ่ ที่มันเป็นให้เป็นหื้นเอาสักข่อยก็ได้ อัศจรรย์ดอกเหลือลำเตี้ยพระเดานางมังบ่ได้คำหมอกกำคือหมู่ขอบบนังเจ้าเลือนโอ้ยห้ามบ่ฟังแต่ละครั้งสั่งอายได้แต่ขีนนะ ได้ยินเสียงแผดร้อง ปานฟ้าเลี้ยงให้ตายไว้ปวดหัวใจสติลืมมืดน้ำดอกตามนา เลยเล่าหมอละนะสิน นะอยู่แค่พ้นใกล้จอมปลวกนะปานไฟลวกจุดเนื้อดำซ้ำดอกพองเขียว นะมนุษย์เที่ยวดอกเวียนวายเวียนไตดอกเวียนเกิดเลิกกว่าเอียนขันอยู่ฟ้าก็หามุมดอกหลีกตาย นะอธิบายมาเพียงนี้ไผผู้มีปัญญาดี ไผผู้มีปัญญาดีคงสิแจ้งข่าวกระจ่างผัวเมียกันกะเสือว่าสัมพังอยู่กันไปฮอดมือชีวาสิ้นชีปง เอวังลงปงเพียงนี้คติธรรมย่ำฝากหากไผรู้เหตุเรื่องคงจำเข้าใส่มนุษย์คงจำเข้า นะ แม่นใส่ใจแล้วละเดิม เนอสัตทาง นั่นแล้ว